โตโยต้า วีโก้แชมป์ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์วิ่ง แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เครื่องดีเซล สองจุดห้า E เกียร์ธรรมดา เบาะผ้ากำมะหยี่ ล้อแม็กซ์ขอบ สิบหก เครื่องเสียงเดิมโรงงาน cd/usb กระจกไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับไฟฟ้า กุญแจ สอง ดอก ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดใหม่รอบคัน ค้ำหลังซิ่งสแตนเลส ไฟตัดหมอกคู่หน้า รถไม่มีชนไม่พลิกคว่ำน้ำไม่ท่วมไม่ตัดต่อบอดี้ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อย บาท ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาท ผ่อนได้สูงสุด หก ปี ฟรีค่าจัดและฟรีค่าโอน ซื้อเงินสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดใต้คลิป